คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นนักการเมืองขวัญใจประชาชนถ้าเขาไม่เป็นขวัญใจเขาไม่สามารถนำพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งได้นะครับแล้วก็การเป็นหัวหน้าพรรคครั้งแรกของเขานั้นพรรคก้าวไกลได้เสียงประชาชนเลือกนะครับถึง สิบสี่ ล้านเสียงเศษๆนะครับมากกว่าพรรคเพื่อไทยซึ่งเชื่อว่าตัวเองจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศตลอดชาติตลอดกาลไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพรรคเพื่อไทยผลการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับพรรคเพื่อไทยซึ่งเชื่อมั่นว่าตัวเองลงเมื่อไหร่ชนะเลือกตั้งทุกครั้งนะครับได้เพียงแค่สิบล้านเสียงเศษๆนะครับแพ้ก้าวไกลไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นชัยชนะของพิธานั้นเป็นชัยชนะที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเขาคือนักการเมืองที่เป็นขวัญใจประชาชนและเหมือนกับนักการเมืองที่เป็นขวัญใจประชาชนทุกคนในประเทศนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่นักการเมืองซึ่งเป็นขวัญใจประชาชนนั้นแสดงออกว่าอยู่ข้างประชาชนนะครับเขาคนนั้นก็จะถูกดำเนินคดีหรือว่าถูกยัดข้อหาต่างๆจนทำให้การทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชนไม่สามารถทำได้ตัวอย่างของนักการเมืองลักษณะนี้ก็คือคุณทักษิณนะครับในยุคสมัยที่คุณทักษิณยังอยู่ข้างประชาชนนะครับคุณทักษิณถูกยัดคดีคุณทักษิณถูกรัฐประหารนะครับคุณทักษิณ ถูกเอาผิดต่างๆนานานะครับเช่นเดียวกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับในสมัยที่พรรคเพื่อไทยยังอยู่ข้างประชาชนด้วยการทำนโยบายจำนำข้าวนะครับด้วยการเป็นพรรคซึ่งชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งแล้วเป็นนายกนะครับคุณยิ่งลักษณ์ถูกกลั่นแกล้งถูกดำเนินคดีดังนั้นเส้นทางของประเทศนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยในเวลาที่ทั้งสองพรรคยังอยู่ข้างประชาชนข้างประชาธิปไตยเป็นเหยื่อของการถูกกลั่นแกล้งเป็นเหยื่อของการถูกดำเนินคดีคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ในเวลาที่ยังอยู่ข้างประชาชนนะครับก็เป็นคนที่ถูกกลั่นแกล้งถูกดำเนินคดีชะตากรรมนี้เกิดขึ้นกับพิธาและพรรคก้าวไกลนะครับอยู่ข้างประชาชนถูกกลั่นแกล้งถูกดำเนินคดีคดีที่ถูกกล่าวหามากที่สุดก็คือคดีถือหุ้นสื่อนะครับซึ่งเป็นข้อหาที่ต้องย้ำว่าทั้งประเทศนะครับนักการเมืองที่โดนคดีนี้มีเยอะแต่คนที่โดนคดีนี้แล้วถูกสั่งห้ามทำหน้าที่มีไม่กี่คนนะครับคนหนึ่งก็คือคุณธนาธรคนหนึ่งก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ส่วนคนอื่นนั้นส่วนใหญ่โดนข้อหาแต่ไม่ค่อยถูกสั่งห้ามปฏิบัติหน้าที่นะครับหลายคนก็ได้ทำหน้าที่ต่อไปยังไม่รวมถึงพรรคการเมืองบางพรรคซึ่งมีสถานีโทรทัศน์เป็นของตัวเองและทุกคนในประเทศนี้รับรู้อย่างเปิดเผยนะครับแม้กระทั่งนะครับการให้ผู้สื่อข่าวทำหน้าที่ผู้สื่อข่าวของสถานีแต่อีกขาหนึ่งก็ทำหน้าที่รับงานให้กับพรรคการเมืองนะครับซึ่งอยู่ในองค์กรเดียวกันก็เป็นเรื่องที่คนในวงการทราบเป็นอย่างเปิดเผยเพราะฉะนั้นเรามีปัญหาแบบนี้ในประเทศจริงๆนะครับมีพรรคการเมืองบางพรรคที่มีสถานีโทรทัศน์ของตัวเองให้ผู้สื่อข่าวทำหน้าที่ขาหนึ่งเป็นผู้สื่อข่าวแต่อีกขาหนึ่งรับองค์เงินจากองค์กรในสังกัดพรรคการเมืองคนเดียวรับเงินสองทางเพราะหน้าที่สื่อกลายเป็นหน้าที่ของการเป็นกระบอกเสียงพรรคการเมืองแอบแฝงอยู่ตลอดเวลาขณะที่พรรคก้าวไกลพิธาไม่มีอะไรแบบนี้ไม่มีสื่ออยู่ในมือไม่มีสถานีโทรทัศน์อยู่ในมือไม่มีการจ้างผู้สื่อข่าวเป็นของสถานีโทรทัศน์แล้วอีกมือหนึ่งรับเงินเดือนจากองค์กรในเครือของพรรคการเมืองหนึ่งคนรับเงินสองทาง แอบแฝงหาเสียงให้กับพรรคการเมืองในคราบสื่อเพราะฉะนั้นเขาไม่มีเรื่องนี้ในความเป็นจริงนะครับเมื่อมีการดำเนินคดีกับพิธาสังคมจึงตั้งคำถามทันทีว่าการดำเนินคดีกับพิธาเป็นการ กลั่นแกล้งหรือไม่นะครับเพราะการดำเนินคดีกับพิธาเรื่อง ไอ ที วี เกิดขึ้นในเวลาที่ไม่มีใครในประเทศนี้ได้ดู ไอ ที วี มาเกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นการดำเนินคดีในแบบที่การเปิดเผยหลักฐานของสื่อนะครับคุณฐปณีเห็นเงื่อนงำของเรื่องนี้ว่าเต็มไปด้วยการกลั่นแกล้งเต็มไปด้วยของการใช้เอกสารที่มีการเตรียมเตรียมการขึ้นในภายหลังเพราะฉะนั้นวันนี้เหตุการณ์นี้มาถึงจุดไคลแม็กซ์นะครับก็คือพิธาเขาไปขึ้นศาลนะครับแล้วก็ในการไปขึ้นศาลนั้นพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเขาได้เปิดเอกสารสำคัญนะครับซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นหลักฐานว่าเขาไม่ผิดในกรณีถือหุ้น ไอ ที วี ต้องย้ำกับท่านผู้ชมตรงนี้ก่อนนะครับว่ากรณี ไอ ที วี นั้นตามความเป็นจริงแล้วคนไทยทั้งประเทศไม่มีใครเคยได้ดู ไอ ที วี มา ยี่สิบ ปีแล้วดังนั้นเมื่อมีคนของพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลไปยื่นเรื่องนะครับเมื่อมีคนที่ใกล้ชิดรัฐบาลไปยื่นเรื่องว่าพิธาถือหุ้นสื่อโดยอ้างเรื่อง ไอ ที วี คนจำนวนมากขัดใจนะครับคนจำนวนมากไม่พอใจและเชื่อว่าเรื่องนี้รัฐบาลอยู่เบื้องหลังนะครับความไม่พอใจของประชาชนมีมากยิ่งไปกว่านั้นการเปิดเผยของฐปณีย์ เอกศรีชัยพบเงื่อนงำด้วยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อาจจะเป็นคนซึ่งเป็นถุงเงินของพรรคใหญ่ฝ่ายรัฐบาลอย่างน้อยสองหรืออาจจะถึงสามนะครับซึ่งแต่ละพรรคนั้นในช่วงหาเสียงเลือกตั้งได้มีการเล่นละครหาเสียงโจมตีกันฝั่งหนึ่งบอกว่าไม่ร่วมรัฐบาลกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าพรรคการเมืองอีกฝ่ายหนึ่งนั้นทำนโยบายเร็วจะทำให้ประเทศชาติล่มจมแต่ลึกๆแล้วรับเงินจากนายทุนกระเป๋าเดียวกันและเงินจากนายทุนกระเป๋าเดียวกันนั้นกลายเป็นชนวนของการตั้งคำถามว่าการรับเงินจากกระเป๋าเดียวกันและเส้นทางของการเปิดเผยเรื่องนี้บริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เป็นของนายทุนที่จ่ายเงินให้กับพรรคการเมืองใหญ่ฝ่ายรัฐบาลสองพรรคเป็นอย่างน้อยหรืออาจจะถึงสามพรรคนั้นเรื่องทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการที่มี เบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเป็นกระบวนการที่เรียกว่ามีการสมรู้ร่วมคิดหรือไม่นะครับวันวันนี้พิธาเขาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ไปให้การต่อหน้าศาลนะครับในการให้การต่อหน้าศาลเนี่ยนะครับบรรยากาศที่พิธาไปถึงศาลนะครับก็ยิ้มแย้มนะครับแล้วก็บอกว่าดีใจที่ได้มีโอกาสพูดเรื่องนี้บ้างนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้มีโอกาสพูดเรื่องนี้เลยนะครับผมให้ข้อมูล Exclusive นิดนึงแล้วกันว่าวันก่อนผมได้คุยกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเพราะว่ามีแผนการจะนัดสัมภาษณ์ใหญ่คุณพิธา ในช่วงปลายปีนะครับ ที่ มติชนนะครับในรายการที่ผมทำมีเรื่องมาเคลียร์ดังนั้นใครอยากเห็นคุยกับพิธาเนี่ยครับเตรียมตัวดูกันได้นะครับในรายการของมติชนมีเรื่องมาเคลียร์เนี่ยเรามีนัดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมได้คุยกับพิธาเรื่องของคดีนี้นะครับว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นอย่างไรนะครับก็พิธายืนยันว่าเขามั่นใจว่าเขารอดจากคดีนี้อย่างแน่นอนนะครับในคำยืนยันของพิธาทีนี้เมื่อเขาไปถึงศาลเนี่ยนะครับคำแถลงของพิธาก็เต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับถึงแม้ในรูปตอนนี้ในที่ผมเอามาเนี่ยหน้าเขาอาจจะดูเด๋อๆนิดหน่อยนะครับเพราะเป็นเรื่องของมุมกล้องเนี่ยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมก็เต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับแล้วก็บอกว่าเอ่อ ไอ ที วี นะครับ ไม่ได้มีสถานภาพเป็นสื่อนะครับ ไอ ที วี นะครับหมดสภาพเป็นสื่อไปเรียบร้อยแล้วจากการเปิดเผยของพิธาเนี่ยนะครับเขาเคยพูดไว้หลายครั้งแล้วว่า ไอ ที วี นะครับโดยหลักฐานทางราชการทั้งหมดนั้นไม่มีใบอนุญาตในการทำสื่อไม่มีใบอนุญาตในการประกอบหน้าที่นะครับกิจการทีวีนะครับ แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผู้สื่อข่าวพยายามถามคุณพิธานะครับว่า จะให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับคุณพิธาบอกว่าเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมคงให้สัมภาษณ์ไม่ได้เพราะว่าจะถือเป็นการละเมิดศาลนะครับบรรยากาศที่พิธาไปถึงเนี่ยนะครับก็มีประชาชนไปให้กำลัง ใจนะครับอย่างคึกคักนะครับประชาชนบางส่วนก็ไปชูป้ายในลักษณะนี้นะครับบอกว่าพิธานะครับคือนายกนะครับให้กำลังใจกับนายกพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับขณะที่บรรยากาศในช่วงพิธาให้สัมภาษณ์แบบไม่รวมเนี่ยนะครับก็มีประชาชนบางท่านเนี่ยนะครับยืนข้างหลังคุณพิธานะครับแล้วก็ชูป้ายเป็นข้อความว่าให้พิธากลับไปทำงานในสภาได้แล้วนะครับซึ่งก็เป็นการแสดงความรู้สึกของประชาชนนะครับกกต.คืนพิธาให้สภาเถอะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกป้ายหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังพิธาก็เป็นความเชื่อมั่นของประชาชนว่าพิธาไม่ผิดแล้วเขาควรจะได้เข้าไปทำงานในสภาอย่างที่ประชาชนเลือกเขาเข้ามานะครับในคำสัมภาษณ์ของพิธาช่วงหลังจากที่เสร็จจากภารกิจในการชี้แจงกับศาลพิธาก็บอกนะครับว่า ศาลได้ไต่สวนถึงข้อเท็จจริงตามที่พิธาตั้งใจไว้ทุกประการนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าในการไต่สวนสองชั่วโมงเนี่ยผู้ที่มาร่วมไต่สวนด้วยคือกกต.นะครับแล้วก็คุณคิมประธานการประชุมผู้ถือหุ้นของ ไอ ที วี นะครับ นักข่าวถามพิธาอีกครั้งหนึ่งว่าประเมินได้ไหมว่าน้ำหนักของตัวเองกับฝั่งผู้ร้องเนี่ยนะครับคำให้การของใครมีน้ำหนักมากกว่ากันอันนี้พิธาเขาก็มารยาทดีนะครับเขาบอกว่าเขาประเมินไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าถ้าประเมินไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนะครับการชี้นำหรือการละเมิดศาลเขาพูดได้แค่ว่าเขาพอใจหลังจากนี้ก็ นัดฟังนะครับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อไปคาดว่าศาลคงจะออกรายละเอียดมาในช่วงบ่ายนี้เพราะได้ไม่ได้มีการไต่สวนเพิ่มเติมประเด็นนี้สำคัญนะครับถ้าศาลไม่ได้มีการไต่สวนเพิ่มเติมก็แปลว่าข้อมูลที่พิธาแถลงวันนี้น่าจะเป็นที่ยุติในมุมของศาลแล้วดังนั้นก็แปลว่าการตัดสินเรื่องนี้น่าจะเร็วเพราะว่าศาลไม่ได้ขอให้มีการชี้แจงอะไรเพิ่มเติมนะครับ keyword นี้สำคัญนะครับการแถลงนี้นี้แปลว่าศาลน่าจะมีคำตัดสินที่เร็วนักข่าวถามพิธาต่อว่ามีความมั่นใจหรือไม่หลังไต่สวนพิธามั่นใจบอกว่ามั่นใจเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ก่อนรับการไต่สวนก็มั่นใจนะครับหลังการไต่สวนก็มั่นใจว่าถูกทำหน้าที่ผู้ถูกร้องอย่างเต็มที่นะครับน่าสนใจนะครับว่าในคำให้การของพิธานะครับหลังจาก ชี้แจงต่อศาลไต่สวนกับศาลเสร็จเนี่ยเขายืนยันอีกคำหนึ่งนะครับว่าการถือหุ้น ไอ ที วี เนี่ยเขาถือแทนในฐานะผู้จัดการมรดกและได้มีเจตการสละเจตนาสละมรดกไปแล้วตั้งแต่ก่อนเข้าพรรคอนาคตใหม่มีการปันทรัพย์มรดกไปแล้วแต่ไม่สามารถจะตอบอะไรมากกว่านี้ได้หลักฐานในการเป็นผู้จัดการมรดกนะครับหลายคนถามว่าตกลงพิธามีหลักฐานไหมพิธาเอาหลักฐานมาสำคัญนะครับคำพิพากษาของศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะครับอันนี้นะครับเป็นหลักฐานสำคัญที่พิธายืนยันว่าเขาเป็นผู้จัดการมรดกเป็นคำพิพากษาของศาลแพ่งนะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นหลักฐานที่เรียกว่า Digital Time Stamp นะครับซึ่งเป็นข้อมูลในระบบดิจิทัลที่ยืนยันว่าเขาได้ส่งข้อมูลการเป็นผู้จัดการมรดกเมื่อไหร่สแตมป์อากรได้นำมาชี้แจงด้วยนะครับนักข่าวถามว่ากังวลหรือเปล่าว่า ไอ ที วี ยังประกอบกิจการสื่อได้พิธาบอกว่าให้ไปถามประธานคิมนะครับของ ไอ ที วี แต่ตามเอกสารเนี่ย ไอ ที วี ยุติการประกอบกิจการไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คลื่นก็ไปอยู่กับไทย พี บี เอส แล้วและไม่ได้มีใบอนุญาตในการประกอบกิจการสื่อนะครับดังนั้นการจะประกอบกิจการเดิมทำไม่ได้ใบอนุญาตที่ถามไปทางกสทช.แล้วไม่มีถ้าฟังแบบนี้นะครับพิธาให้น้ำหนักสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือการยืนยันเอกสารทางการสองชิ้นชิ้นที่หนึ่งคือกสทช.ซึ่งยืนยันว่า ไอ ที วี ไม่ได้ประกอบกิจการเพราะไม่มีใบอนุญาตนะครับสองนะครับคือคำพิพากษาซึ่งจะยืนยันว่าเขาเป็นผู้จัดการมรดกอันนี้ในส่วนของพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับซึ่งต้องดูว่าศาลจะรับฟังหรือเปล่านะครับส่วนศาลเองนั้นก็ยังไม่ได้มีการให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ มีแค่การไต่สวนนะครับแล้วก็มีการไต่สวนซึ่งไม่ได้มีการถ่ายทอดผ่านโทรทัศน์วงจรปิดนะครับแต่อย่างใดนะครับ ผู้ที่ไปที่ศาลบางส่วนก็บอกว่าขอให้ศาลอยากเห็นกกต.ถ่ายทอดนะครับรายการต่างๆผ่าน ไอ ที วี แล้วก็ถามต่อว่า ไอ ที วี อยู่ไหนอยากออก ไอ ที วี นะครับอันนี้ก็คือคำสัมภาษณ์ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งยืนยันว่าตัวเอง มีความมั่นใจนะครับแล้วก็เข้าไปชี้แจงนะครับต่างๆด้วยหลักฐานจำนวนมากผมขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับแต่ว่าก่อนจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าชวนท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับหลายพันคนนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับช่วยกันกดแชร์เพราะว่าหลายพันคนที่ดูเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าการกดไลค์ใน YouTube หรือ Facebook ของคุณเนี่ยสำคัญยังไงทุกครั้งที่แต่ละคนแต่ละท่าน กดไลค์ในคลิปนี้นะครับมันจะเป็นการทำให้คลิปนี้เนี่ยนะครับมีคนเห็นมากขึ้นผมย้ำอีกครั้งนึงแบบนี้หลายคนฟังผมพูดบ่อยต้องขอโทษด้วยแต่ว่าในโลกนี้แต่ละวันเนี่ยนะครับมีคลิปข่าวเนี่ยประเทศไทยเนี่ยผมว่ามีวันหนึ่งประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คลิปอาจจะไม่ถึงอาจจะ สองถึงสามร้อย คลิปผมไม่ทราบแต่ว่าแต่ละวันเนี่ยใน Facebook ของแต่ละคนและใน YouTube ของแต่ละคนเนี่ยเราเห็นคลิปไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ คลิปหรอกครับเพราะเวลาคลิปใน YouTube หรือ Facebook จะโผล่ให้เราเห็นเนี่ยนะครับอัลกอริทึมนะครับหรือ เอ ไอ ของ Facebook และ YouTube เนี่ยเขาจะโชว์ให้เห็นเฉพาะคลิปที่มีคนกดไลค์เยอะๆผมถึงต้องขอความกรุณาทุกคนที่ดูอยู่และสนับสนุนผมมาตลอดเนี่ยกดไลค์เยอะๆเพราะยิ่งกดไลค์นะครับทุกคนจะเป็นเหมือนกับเซลล์ในการช่วยนะครับให้คลิปของผมกระจายไปสู่ท่านผู้ชมต่างๆมากมายนะครับคุณโอเวอร์โดสบอกว่าย้ำมากเกินไปทุกสิบนาทีเรื่องกดไลค์ผมย้ำมากเกินไปเพราะนี่ช่องผมไงครับคุณโอเวอร์โดสแล้วผมต้องการให้คนเห็นเนื้อหานี่คุณโอเวอร์โดสมีปัญหาไม่เป็นไรผมขอโทษด้วยแต่นี่คือช่องผมครับนะครับนี่คือช่องผมนะครับผมมีสิทธิ์จะช่วยขอความช่วยเหลือจากทุกคนที่ดูในช่องผมอยู่ให้เนื้อหาไปสู่คนดูต่างๆอย่างกว้างขวางถ้าคุณโอเวอร์โดสไม่สบายใจผมขอโทษแต่ที่นี่คือช่องผมนะครับผมจะเป็นคนประเมินเองว่าแค่ไหนที่ผมจะพูดแล้วสื่อสารกับท่านผู้ชมที่อยู่ในช่องผมให้ดีมากที่สุดนะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ดูอยู่นะครับก็ เนี่ยแหละครับเข้าสู่เรื่องของเรากันต่อนะครับว่าช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ที่นี้เรื่องของคุณพิธาที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังต่อนะครับเป็นข้อมูลที่เอ่อ exclusive นะครับเป็นข้อมูลที่ exclusive นิดหนึ่งนะครับก็คือแนวโน้มของคดีเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมได้มาจากทางมติชนนะครับอาทิตย์ที่แล้วผมไปจัดรายการที่มติชนนะครับทีมงานของมติชนนะครับเขาได้ข้อมูลมาอย่างนี้นะครับเขาได้ข้อมูลมาอย่างนี้ว่า สำหรับกรณีพิธานะครับสิ่งที่กกต.จะชี้แจงอันนี้เป็นข้อมูลนะครับไม่ใช่สิ่งที่พูดในศาลวันนี้เพราะผมไม่สามารถพูดสิ่งที่อยู่ในศาลวันนี้ได้อาจจะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ผมไม่รู้นะครับและผมไม่ได้อยู่ในห้องประชุมชี้แจงผมผมพูดไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่ผมพูดได้ก็คือในข้อมูลที่แหล่งข่าวในกกต.ให้กับทางมติชนในสัปดาห์ที่แล้วนะครับประมาณวันศุกร์เนี่ยนะครับกกต.เขายืนยันว่าเขาเชื่อว่า ไอ ที วี ยังมีสถานภาพสื่ออยู่อันนี้คือมุมของกกต.เขายืนยันว่า ไอ ที วี ยังมีสถานภาพสื่ออยู่เหตุผลที่เขายืนยันว่า ไอ ที วี ยังมีสถานภาพสื่ออยู่เนี่ยผมเข้าใจว่าเขาสู้ตรงนี้เขาบอกว่าถึง ไอ ที วี ไม่ใช่ทีวีนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าการไม่ใช่ทีวีเนี่ย ไม่ใช่สื่อนะครับอันนี้เป็นประเด็นทางกฎหมายที่น่าติดตามนะครับ ไอ ที วี เป็นสื่อหรือไม่ฝั่งหนึ่งบอกว่า ไอ ที วี ไม่ใช่ทีวีดังนั้นไม่ใช่สื่อแหล่งข่าวในกกต.เขาบอกผมแล้วก็แหล่งข่าวบอกมติชนด้วยข้อมูลตรงกันเรื่องนี้ว่ากกต.เขายืนยันว่าถึง ไอ ที วี ไม่ใช่ ไอ ที วี แต่ ไอ ที วี ก็ยังมีความเป็นสื่ออันนี้คือมุมมองของกกต.เพราะในศาลเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ศาลต้องวินิจฉัยเรื่องนี้ก่อนนะครับ ไอ ที วี เป็นสื่อหรือไม่พิธาบอกว่าไม่เป็นนะครับเพราะว่า ไอ ที วี ไม่มีใบอนุญาตการทำสื่อของกสทช.ซึ่งทีวีจะต้องมีนะครับ หรือข้อสองนะครับ มุมของกกต.นะครับ ไอ ที วี ไม่มีการออกอากาศ แต่ไม่ได้แปลว่า ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อนะครับเพราะในมุมกกต.เนี่ยเขาก็จะไปอ้างเรื่องต่างๆนู่นนี่นั่นว่าการทำธุรกิจต่างๆของ ไอ ที วี ก็ยังมีภาพของความเป็นสื่ออยู่เพราะตรงนี้จะเป็นข้อเท็จจริงที่ต้องปะทะกันหนักนะครับแล้วก็ต้องฟังศาลนะครับว่า เรื่องนี้จะวินิจฉัยอย่างไรนะครับเพราะเรามีศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรใหม่นะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับหลังการรัฐประหารหลายรอบนะครับแต่เดิมศาลรัฐธรรมนูญก็มีแบบนึงแต่หลังรัฐประหารสองครั้งศาลรัฐธรรมนูญถูกเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปให้มีลักษณะของการ ประนีประนอมนะครับหรือว่าเป็นกระบวนการที่ไม่ค่อยฟัง กติกาแบบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อข้อเท็จจริงที่จะต้องมีการสู้กัน ไอ ที วี เป็นสื่อหรือไม่เป็นนะครับในกระแสสังคมกระแสโซเชียล ไอ ที วี ไม่ได้เป็นนะครับพิธาก็บอกว่าใบ ไอ ที วี ไม่มีใบประกอบการทำกิจการสื่อแบบกสทช.ท่านไม่ได้เป็นนะครับแต่ฝั่งกกต.แหล่งข่าวบอกผมและของมติชนเนี่ยตรงกันว่ากกต.ยืนยันว่า ไอ ที วี เป็น ถึงไม่ได้ออกอากาศแต่ก็เป็น หลักฐานที่เขาใช้คืออะไรนะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับ เรื่องนี้ผมไม่กล้าบอกนะครับแต่ว่าเขามีการอ้างหลักฐานบางแบบว่าหลักฐานของเขาเนี่ย ไอ ที วี เป็นสื่อ ถึงไม่ได้ออกอากาศทางทีวีแต่ก็ยังมีความเป็นสื่อเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นประเด็นที่มีความสำคัญนะครับในการต่อสู้กันนะครับสำหรับกรณีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับ ไอ ที วี นะครับกับข้อหาซึ่งต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในแง่ความสมเหตุสมผลแล้วคดีนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยเพราะหลักการของกรณี การห้ามนักการเมืองถือหุ้นสื่อนั้นแกนของมันก็คือการป้องกันไม่ให้นักการเมืองหรือพรรคการเมืองเนี่ยนะครับใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการพูดตรงๆคือยกหางตัวเองแล้วโจมตีฝ่ายตรงข้าม นะครับเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่นักการเมืองเป็นเจ้าของสื่อเนี่ยนะครับประชาชนจะถูกปั่นหัวโดยนักการเมืองนะครับปั่นหัวให้ชมพรรคการเมืองที่เป็นเจ้าของสื่อปั่นหัวให้ชมนักการเมืองที่เป็นเจ้าของสื่อปั่นหัวให้ชมลูกหลานของเจ้าของสื่อนะครับอันนั้นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในหลายประเทศจึงมีการห้ามบางประเทศไม่มีแต่หลายประเทศเนี่ยมีนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับเหตุผลที่เขามีการห้ามนักการเมืองถือหุ้นสื่อก็คือเพราะเมื่อนักการเมืองเป็นคนถือหุ้นสื่อนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่จะใช้สื่อที่ตัวเองมีเนี่ยในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามในการโจมตีคู่แข่งตัวเองเพราะฉะนั้นในการแข่งขันการเลือกตั้งก็จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบพรรคการเมืองที่เป็นเจ้าของสื่อและนักการเมืองที่เป็นเจ้าของสื่อนะครับใช้สื่ออวยตัวเองยกหางตัวเองแล้วก็โจมตีฝ่ายตรงข้ามด้อยค่าฝ่ายตรงข้ามเขาถึงห้ามกันปัญหาของประเทศไทยก็คือในความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ มันมีพรรคการเมืองที่เป็นเจ้าของสื่อแน่ๆมันมีนักการเมืองที่เป็นเจ้าของสื่อแน่ๆแล้วมันก็มีพรรคการเมืองและนักการเมืองที่ใช้สื่อยกหางตัวเองและโจมตีคู่แข่งของตัวเองมันมีแน่ๆมันมีสื่อที่รับเงินจากองค์กรสื่อแล้วขณะเดียวกันก็รับเงินขององค์กรพรรคการเมืองหนึ่งคนแบมือสองทางมันมีแบบนี้แน่ๆนั่นคือความเป็นจริงของประเทศนี้มีคนในคราบสื่อที่ขาหนึ่งรับเงินจากองค์กรสื่อแล้วอีกขาหนึ่งรับเงินจากองค์กรของพรรคการเมืองนะครับแล้วก็รับอย่างเปิดเผยคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้ซึ่งมีคนรู้เยอะแยะแต่ไม่มีใครอยากจะพูดครับแล้วก็เดินลอยหน้าลอยตา ทำเป็นเรื่องปกติกัน นี่คือความเป็นจริงของประเทศนั้นเมื่อมันมีการทำในลักษณะนี้แล้วมันมีเรื่องของพิธาเข้ามาซึ่งพิธาเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ถือหุ้น ไอ ที วี เขาเป็นผู้จัดการมรดกหรือต่อให้คุณจะตีความว่าเขาถือหุ้นก็ตามแต่เนี่ยนะครับ ไอ ที วี ไม่ได้ออกอากาศแล้วนะครับและพิธาสัดส่วนในหุ้นที่เขาถือนั้นมันน้อยมากจนตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยหนึ่งคือมันไม่มีการออกอากาศนะครับสองนอกจากมันไม่มีการออกอากาศแล้วเนี่ยนะครับสัดส่วนที่เขาถือหุ้นมันน้อยจนมันทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะครับมันจึงไม่สามารถพูดได้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับพิธามีการถือหุ้นสื่อนะครับพิธามีการ ใช้สื่อเป็นเครื่องมือโจมตีฝ่ายตรงข้ามมีใครเห็นพิธาใช้สื่อเป็นเครื่องมือโจมตีฝ่ายตรงข้ามและยกหางตัวเองเหมือนที่บางพรรคการเมืองนักการเมืองบางคนมีการใช้สื่อยกหางตัวเองนะครับใช้บุคคลในวงการข่าวรับเงินเดือนสองทางนะครับแล้วก็โจมตีฝ่ายตรงข้ามพร้อมกับยกหางตัวเองผมเชื่อว่าไม่มีใครเห็นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับที่ อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าใจภาพนี้ตรงกันมันถึงเป็นปัญหาของเรื่องนี้นะครับความเป็นจริงคือพิธาและก้าวไกลไม่มีสื่อเป็นของตัวเองในแง่กฎหมายเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้ในแง่กฎหมายจะเล่นงานกันอย่างไรแต่ความเป็นจริงคือเขาไม่มีและในช่วงการเลือกตั้งเขาไม่ได้ใช้สื่อยกหางตัวเองยกหางพรรคก้าวไกลแล้วโจมตีฝ่ายตรงข้ามเหมือนกับที่บางพรรคทำเหมือนกับที่นักการเมืองบางคนทำและเหมือนกับที่คนในคราบสื่อบางคนรับเงินสองกระเป๋ารับเงินสองทางนะครับใช้ความเป็นสื่อรับเงินจากพรรคการเมืองเขียนข่าวโจมตีฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลากรณีก้าวไกลพิธาไม่มีในลักษณะนี้ดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองติดตามกันนะครับว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรนะครับพิจารณากันเองดูนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับสามารถสนับสนุนช่องของผมได้นะครับต้องขอขอโทษคุณโอเวอร์โดสด้วยที่ผมต้องย้ำเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมทำสื่อผมไม่ได้มีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังหรือนักการเมืองอยู่เบื้องหลังดังนั้นผมต้องคุยกับประชาชนที่สนับสนุนผมนะครับเพราะว่าหลายท่านไม่ทราบว่าสามารถสนับสนุนผมได้นะครับท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ทาง Facebook กับ YouTube SiroteTalk นะครับ ท่านสนับสนุนผมได้หลายช่องทางนะครับถ้าดูทาง Facebook นะครับ สนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับหรือ ส่งดาวสนับสนุนได้นะครับถ้าดูใน YouTube นะครับสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับแล้วก็สามารถสนับสนุนผมทาง คิว อาร์ Code นะครับที่อยู่ตรง มุมขวาล่างได้นะครับรวมทั้งธนาคารกสิกรไทยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับตรงที่มุมขวาล่างนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะย้ายไปข้างซ้ายให้ทุกคนได้เห็นกันเนี่ยนะครับท่านสามารถจะสนับสนุนผมได้นะครับ คิว อาร์ Code นะครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วสแกนนะครับเข้าไปนะครับก็สามารถจะสนับสนุนผมได้ทันทีนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับสนับสนุนมาทาง ธนาคารกสิกรไทยด้วยก็ได้หรือว่าหากอยากสนับสนุนทางช่องทาง YouTube นะครับก็กดปุ่มแชทนะครับใต้ปุ่มแชทจะมีตัว S นะครับสามารถกดคำว่า Super Chat เพื่อสนับสนุนผมได้นะครับตลอดเวลาหรือส่ง Super Sticker สนับสนุนผมได้ตลอดเวลานะครับด้วยเช่นกันหรือจะสมัครสมาชิกรายเดือนก็ได้นะครับ